แล้วไงมีอะไรไหม
เออ
ประชาชนนี้มีอะไรไหมกฎหมายในประเทศนี้มีอะไรไหม
เออมีอะไร
องค์กรไหนใครมีอะไรบ้าง ให้รู้บ้างนี่ข้าคือใคร
เอออยู่เหนือทั้งหมดเออ
อยู่เหนือหมดพอ 14 14นี่หนักแล้ว15
เออ
16 17 18เพราะต้องเข้าใจว่าคุณทักษิณนี่เป็นนักการเมืองเป็นอดีตนายกที่ต้องคดีทุจริตคอร์รัปชัน
เออเออใช่
เห็นไหมว่าคนเราที่เขามีความรักชาติบ้านเมืองเขาสร้างชาติแค่จัดการเรื่องทุจริตและการตัดสินใจอะไรแต่ละอย่างนั้นเขาคิดถึงประเทศชาติและประชาชนเป็นสำคัญไอ้นี่คนละอย่างเลย
คนละอย่างเลย
เราในประเทศเรายกย่อง คนต้องคดีทุจริตซึ่งรัฐธรรมนูญตัดสิทธิ์ตลอดชีวิต เพราะต้องเข้าใจว่าคุณทักษิณนี่ เป็นนักการเมืองเป็นอดีตนายกที่ต้องคดีทุจริตคอร์รัปชัน
ต้องคดีและรับสารภาพไปแล้ว
และเนี่ยนะครับก็สารภาพไม่ใช่สารภาพกับศาลนะ
ครับ
สารภาพกับพระเจ้าแผ่นดินนะ
ครับ
ว่ายอมรับว่ากระทำความผิดจริงและเคารพในกระบวนการยุติธรรม และก็สำนึกแห่งการกระทำนั่นแหละ เราดูแต่ละประเทศเนี่ยนะครับที่เขาเปลี่ยนแปลงประเทศเขาดูเวียดนามเนี่ย เปลี่ยนประธานาธิบดีสองคนอย่างรวดเร็วมาก
ครับ
เพราะเขาต้องการปราบคอร์รัปชัน นักธุรกิจหญิงเนี่ยประหารเลย
ประหารชีวิตเลยโอ้โห
เหมือนประธานาธิบดีสีของจีนเหมือนกัน
ครับ
หลักนี่นะครับของไม่ว่าข้าราชการนายทุนชั่วเนี่ยคือทำให้เสียชีวิต นะครับทุนจีนก็ระเหเร่ร่อนเต็มกันไปหมดเขาปราบนะครับในแผ่นดินจีนมาเก๊าเนี่ยเขาทยอยเลิกบ่อนเห็นไหมว่าคนเราที่เขามีความรักชาติบ้านเมืองเขาสร้างชาติแค่จัดการเรื่องทุจริตและการตัดสินใจอะไรแต่ละอย่างนั้นเขาคิดถึงประเทศชาติและประชาชนเป็นสำคัญไอ้นี่คนละอย่างเลย
คนละอย่างเลยใช่ครับ
นะครับเราในประเทศเรายกย่อง
อืม
คนต้องคดีทุจริตซึ่งรัฐธรรมนูญตัดสิทธิ์ตลอดชีวิตนะ เป็นผู้นำจิตวิญญาณของประเทศนี้ได้ยังไง
อืม
ประเทศอื่นเนี่ยนะครับคนทุจริตต้องไม่มีที่ยืน
ใช่
รัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับจะบัญญัติตัดสิทธิ์ทางการเมืองตลอดชีวิต แต่ว่าเนี่ยนะครับก็ยังเปิดประตูไปไหนได้ทุกที่นะครับแสดงความโอหัง
อ่า
ไม่ยี่ระ นะครับเรียกบรรดาหัวหน้าพรรคการเมืองเลขาธิการพรรคการเมืองกรรมการพรรคการเมืองต่างๆเรียกเข้าไปกินมาม่าเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับคือการตอบก็คือว่า แล้วไงมีอะไรไหม
เออ
ประชาชนนี้มีอะไรไหมกฎหมายในประเทศนี้มีอะไรไหม
เออมีอะไรไหม
องค์กรไหนใครมีอะไรบ้าง ให้รู้บ้างนี่ข้าคือใคร
เอออยู่เหนือทั้งหมดเออ
อยู่เหนือหมดพอ 14 14นี่หนักแล้ว15
เออ
16 17 18คือหมายความว่าวันนี้ดูเหมือนว่าประเทศมันเบ็ดเสร็จแล้ว
เออเออใช่ ใช่ฮะ
แต่ผมเชื่อว่าเขาไม่เบ็ดเสร็จจริงหรอก